จริงๆเนี่ยคนดูของผมเนี่ยมักจะคิดว่าน้าเนี่ย AR ก็จะไปลอง AR ก็จะไปซัดอะไรแบบนี้นะครับ นี่โอ้โหทำงานแล้ว โอ้ทำงานแล้ว อุ้ยแรงนี่เหมือนกันเลยเนี่ยใครบอกแคมรี่ไม่แรงก็วิ่งดีเจ้ารถ Hybrid ตอนนี้เนี่ยทำแรงได้มานานแล้วนะครับแล้วก็จูนได้แล้วด้วยแต่จริงๆวันนี้ครับอยากจะให้ลองรถ Hybrid ที่แบบบ้านๆเลย ครับผมสวัสดีครับวันนี้ฮะเจอกับผมครับน้าแจ่ม AZC Original ฮะวันนี้จริงๆเราจะพูดกันถึงเรื่องของรถที่เป็นระบบ Hybrid นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยรถที่ออกมาตอนนี้ครับไม่ว่าจะเป็น City HEV HRV HEV นะครับ Civic eHEV แล้วก็เจ้า Camry Hybrid นะครับเดี๋ยวจะมี Accord อีกอะไรอีกซึ่งตอนนี้คนกำลังงงมากว่านะครับอู่น้าเนี่ยจริงๆเนี่ยมีการเป็นอู่ที่แบบ modify นะครับรถแรงรถต้องซิ่งรถต้องเร็วแล้ว Hybrid ทำยังไงมีแต่คนบอกว่ารถ Hybrid มันไม่แรงเลยออกมาเป็นรถบ้านหวานเย็นเน้นประหยัดนะครับมันทำแรงได้ไหม ไม่ต้องเครียดครับมาที่นี่ครับ AZC Original นะฮะจะบอกเลยว่าเจ้ารถ Hybrid ตอนนี้เนี่ยทำแรงได้มานานแล้วนะครับแล้วก็จูนได้แล้วด้วยแต่จริงๆวันนี้ครับอยากจะให้ลองรถ Hybrid ที่แบบบ้านๆเลยสายแบบที่คุณเห็นแล้วจะแบบเฮ้ยไม่น่าจะแรงไม่น่าจะซิ่งครับนี่ข้างหลังผมฮะรถที่เราจะเอามาลองวันนี้นะครับ Camry Hybrid เราจะมาลองอะไรเดี๋ยวไปชมกันครับ นะฮะทีนี้เดี๋ยวจะบอกกับว่าเจ้ารถ Hybrid เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างแต่ก่อนอื่นฮะเมื่อกี้แดดร้อนเหลือเกิน เปลี่ยนแว่นก่อนเดี๋ยวจะหล่อเกินไปนี่ตามหลักวิชาการนะดูมีความรู้ขึ้นมาอีกนิดนึงมาเราไปกันก่อนครับกับเจ้ารถ Hybrid จริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าการจูนรถ Hybrid เนี่ยรถที่จูนง่ายคือรถยุโรปนะครับเมื่อกี้เราเอ่ยกันไปเนี่ยจะเป็นรถญี่ปุ่นซะเยอะแต่จริงๆรถยุโรปไม่ว่าจะเป็นเจ้า BM นะครับ G20 G30 นะครับที่มีระบบ Hybrid เข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะหรือแม้กระทั่ง Porsche นะครับที่เป็น PHEV eHEV นะครับ Plug-in Hybrid ทั้งหลายเนี่ยจูนได้มานานแล้วนะครับรถที่ยากคือรถญี่ปุ่นนะครับเพราะโปรแกรมต่างๆเนี่ยในการจูนเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับทางฝั่งยุโรปเนี่ยโปรแกรมจูนค่อนข้างเยอะและจูนทีแต่ละคันเนี่ยเพิ่มทีเป็นร้อยม้านะครับแต่พอมาเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยก่อนหน้านี้ที่จูนได้แล้วตอนนี้นะครับก็จะเป็นพวก HRV eHEV นะครับ City นะครับ eHEV นะครับ Camry บางปี Accord บางรุ่นนะครับแต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องความแรงใช่ไหมสิ่งที่จำเป็นอันดับแรกก่อนนะครับที่คุณจะไป modify รถก็ตามรถจะแรงสิ่งที่สำคัญครับน้ำมันเครื่องต้องถึงนี่พูดถึงตอนนี้ฮะนี่แอบไว้ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองครับกับเจ้าน้ำมันเครื่องตัวนี้ครับ ENEOS X Prime 0W20 แล้วเป็น Fully Synthetic ด้วยนะครับ มาตรฐาน API SPRC USAC GF6A ที่เลือกใช้ตัวนี้เนี่ย เพราะมันเป็นน้ำมันเครื่องครับที่ผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเหมาะสมกับรถยนต์เบนซินรุ่นใหม่ๆครับ รถอีโคคาร์และก็รถ Hybrid นอกจากจะปกป้องดีแล้วนะครับ ยังช่วยในเรื่องของความแรงด้วย จริงหรือไม่ เดี๋ยวเปลี่ยนเลย เปลี่ยนกันสดๆ แล้วเดี๋ยวเราไปลองกัน รอแป๊บ
Like a freight train. 'Cause what you make me feel is insane. 'Cause girl, we're rolling like a freight train. Like we do.
อ่ะในระหว่างนะครับที่เรากำลังรอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเจ้า ENEOS ตัวใหม่นะฮะ มาดูกันก่อนว่า AZC ทำอะไรบ้าง อย่างวันนี้เรียวๆเลยนะครับ M4 Competition นะ อันนี้ก็ชุดเต็ม นี่ แล้วของเรานี่ดูนะฮะ นี่ Porsche ตัวใหม่ Porsche ตัวใหม่นี่จัดเบรกเซรามิก มีทั้งล้อฟอร์ดนะครับ ที่นี่ทำหมดก่อนที่จะเข้ามาด้านในนี่ เราปะทะรถที่กำลังทำอยู่สวยๆงามๆคนที่เข้ามาที่นี่ก็จะเริ่มเกิดกิเลสแล้วฮะนะครับนี่แล้วของเข้ามาปั๊บของแต่งนี่ล้อฟอร์ดอุปกรณ์ความแรงของสายพวก City Civic Accord Vios Yaris นี่เรียงเป็นตับอันนี้ของแรงของแรงเสร็จปั๊บมานี่อะไรเบรกมีให้เลือกทุกแบรนด์ทุกเกรดนับไล่กันตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะมีหมดนะครับก็จะเรียงไว้ให้ชมได้เห็นเลยเปรียบเทียบเลยว่าเบรกราคาตัวไหนเกรดไหนราคายังไงมีให้ชมเบาะเราจะเน้นเป็น Recaro กับ Mugen นะปีนี้ก็จะมีเบาะ Recaro Mugen นะครับแล้วก็จะมีให้ลูกค้าเลือกเรื่องของท่อทุกรุ่นตรงรุ่นสามารถสัมผัสได้เลยว่าท่อเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะครับล้อก็มีให้เลือกแต่โอ้โห15 16 17 18 19 20ไปจนถึงนี่อย่างขอบ22ก็มีทั้งแบรนด์ไทยแบรนด์ทางฝั่งเอเชียแล้วก็ทางฝั่งยุโรปนะครับอ่ะล้อก็เลือกกันไปเลยเต็มที่นะครับสตัดช่วงล่างนะครับโซนทางลูกค้าก็เวลาเบื่ออะไรก็มานั่งรอกันสบายๆเดี๋ยวเราจะไปดูเราจะไป test รถกันแล้วถ่ายแล้วมันเครื่องจะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเดินไปดูนิดนึงนะครับต้องบอกกันว่าใครที่มาที่นี่นะครับนอกจากเดินชมแล้วผมจะนั่งอยู่ในออฟฟิศปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับทั้งเรื่องรถและเรื่องหัวใจนะฮะอ่ะเราไปดูกันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันต่อ
Train. 'Cause what you make me feel is insane. 'Cause girl, we're rolling like a freight train. Like we do. Yeah.
ถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะไปลองสักหนึ่งซิงเกิลดูดิว่าเฟี้ยวจริงว่าตามกันไปครับ Camry นี่ฮะตอนนี้เราก็มีการไปลองเรื่องของอัตราเร่ง จริงๆเนี่ยคนดูของผมเนี่ยมักจะคิดว่าน้าเนี่ยเอะอะก็จะไปลองเอะอะก็จะไปซัดอะไรแบบนี้นะครับ คือเราต้องเข้าใจเรื่องของน้ำมันเครื่องที่เขาชอบ present นะครับว่าเป็นเหมาะสำหรับรถยนต์ Hybrid เนี่ยอันดับแรกคือการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยมันไม่ได้วิ่งตลอดเวลานะครับแล้วเครื่องยนต์ Hybrid เนี่ยมันจะมีเรื่องของ start stop ด้วยนะครับเช่นเวลามันทำงานเป็น Hybrid เครื่องยนต์อาจจะหยุดไอ้ตรงนี้คือสาระสำคัญของน้ำมันเครื่องนะครับที่ออกมาปกป้องในตอนที่เครื่องยนต์เนี่ยมันหยุดการทำงานฟิล์มที่มันเคลือบอยู่นะครับความใสความหนืดถ้าฟิล์มดีมันก็เกาะอยู่นึกออกไหมครับถ้าฟิล์มไม่ดีมันก็ไม่เกาะกับผนังของเสื้อสูบขับติดติดรถติดติด เนี่ยเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเดี๋ยว Hybrid ทำงานเดี๋ยวไม่ทำงานตรงนี้มีผลหมดนะครับพอเมื่อกี้จริงๆเนี่ยเราก็ไปลองความแรงมาแล้วแป๊บหนึ่งนะครับอย่างที่เห็นตอนนี้ก็ต้องลองรถติดบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวซัดให้ดูอีกสักรอบนะครับแต่เมื่อกี้บอกเลยนะว่า ก็รู้สึกอยู่นะเรื่องของความลื่นนะครับในส่วนของเรื่องของการดูแลรักษาบำรุงเนี่ยหลายๆคนกลัวนะครับเอะอะเนี่ยอย่างยิ่งแคมรี่เนี่ยโอ้โห คนกลัวมากราคาตกพีอูสอย่างเงี้ย คนกลัวโอ้ระบบ Hybrid มันจะรวนมันจะวุ่นวายจริงๆมันไม่ได้ดูแลยากเลยครับมันไม่พังง่ายๆครับก็ดูแลมันรถน้ำมันทั่วไปนี่แหละนะครับยิ่งแบตเนี่ยมันลูกไม่ได้ใหญ่ครับระบบพวก plug-in Hybrid หรือ eHEV เนี่ยแบตเตอรี่มันลูกคือใหญ่กว่าสมัยก่อนหน่อยนึงจริงๆถ้าจะพูดกันให้ลึกเนี่ยนะครับมันไม่สามารถอธิบายในคลิปนี้ได้ทั่วถึงเพราะว่าแค่ PHEV eHEV แล้วก็ Hybrid เฉยๆเนี่ยระบบของ Toyota กับ Honda ก็ทำงานคนละอย่างการจุดประสงค์ของเขาก็ทำงานคนละแบบบางคนเนี่ยเคยคอมเมนต์มาบอกนะทำคลิปเนี่ยเวลานะทดสอบน้ำมันเครื่องเนี่ยอยากจะให้พูดถึง การบำรุงรักษาในส่วนอื่นด้วยโอ้โหจริงมันลึกมากมันลึกมากแต่ผมบอกเลยว่ารถสมัยนี้เนี่ยมันไม่ได้ดูแลยากเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ลองกันเลยนะครับ โอ้โห นี่โอ้โหทำงานแล้ว โอ้ทำงานแล้ว อุ้ยแรงนี่เหมือนกันเลยเนี่ยใครบอกแคมรี่ไม่แรงโอ้วิ่งดี โอ้ลื่นเลยตอนนี้เราก็กำลังขับกลับแล้วนะครับถามว่าลื่นไหมลื่นดีนะรู้สึกว่าอัตราเร่งติดเท้าขึ้นนะครับ แต่ในส่วนของเรื่องของการปกป้องเนี่ยเราก็ต้องดูกันยาวๆแต่ตอนนี้วันนี้มาลองเนี่ยอันนี้ต้องยกผลประโยชน์ก่อนนะเพราะเราไม่รู้ว่าเจ้าน้ำมันเครื่องที่เขาเจ้าของเก่าเขาเติมมาเนี่ยมันเป็นยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไรหรือว่าเบอร์อะไรนะครับสมมติว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเติมเบอร์30มา40มาอย่างเงี้ยไม่ตรงสเปคเงี้ยแล้ววันนี้เรามาเติม 0W20 สิ่งที่ได้เนี่ยมันลื่นขึ้นอยู่แล้วนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคนจะบอกว่าโอ้โหนะ น้าก็อวยไปเรื่อยลองน้ำมันตัวไหนลองน้ำมันเครื่องตัวไหนน้าก็บอกว่าดีคือถ้าผมไม่รู้สึกผมจะไม่พูดนะครับพูดกันไปตามความเป็นจริงแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างวันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอัตราเร่งมันติดเท้านะครับแต่ที่เรารู้คือวันนี้เราเติม ENEOS ไปเนี่ย ขับแล้วลื่นขึ้นนะครับอาจจะด้วยเบอร์ของน้ำมันเครื่องอาจจะด้วยความใหม่สดนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะคุณภาพนะครับของเขานะฮะ เอาละครับก็ฝากกันไปด้วยนะครับกับน้ำมันเครื่องครับ ENEOS X Prime นะครับ 0W20 Fully Synthetic ที่ผมเลือกน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับเพราะเป็นน้ำมันเครื่องที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วเหมาะสมสำหรับรถ Eco Car และเครื่องยนต์ Hybrid สมัยใหม่ทุกรุ่นทุกคันครับและสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่องของน้าแจ่ม AZC Addzest Carcolor แล้วก็ Boxzaracing นะครับกดติดตามกันทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วเรามีรถรุ่นไหนเฟี้ยวๆมีรีวิวของดีๆเด็ดๆแบบไหนอีกนะครับผมจะหามาให้หามาลองให้ท่านติดตามในตอนต่อไปครับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ